นี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งใบกบนะฮะ ตัวนี้เป็นกบ ยี่ห้อ MAKITA นะครับ รุ่น หนึ่งเก้าศูนย์สอง นะฮะ ตัวนี้จะเป็นกบสามนิ้วนะฮะ ที่เขาเรียกกันทั่วไปนะฮะ กบสามนิ้ว ครับผม ตัวนี้ลูกค้ามีปัญหาอย่างไรนะฮะ ก็คือว่าตัวนี้จะมีการแตกร้าวของของเสื้อนะครับผม ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้แตกก็จะมีรอยด้านในด้วยนะครับ ตัวนี้แตกได้ยังไงนะฮะ ก็คือปัญหาของเขาก็คือ ของเขาเนี่ยใบ กบของเขานะครับ มันจะเกิด มันจะไม่มีก้ามปูตัวนี้นะฮะ มันจะไม่มีก้ามปู ครับผม ตัวนี้ก็คือใบใหม่แกะกล่องมาเลยนะฮะ วิธีการตั้งไม่ยากครับผม ก็จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีเกจ เกจตั้งใบนะฮะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ ตัวสามนิ้วนี่จะจะตัวสั้นหน่อยนะครับผม จะมีตัวนี้นะฮะ ก็จะมีก้ามปูนะฮะ ก้ามปูตัวนี้ใส่ไว้แล้วนะฮะ หนึ่งชิ้นนะครับผม เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะฮะ ก็จะมีสกรูยึดนะครับ สกรูยึดสองตัวนะฮะ ใช้อย่างอย่างละสองตัวนะครับผม แล้วก็จะมีประกับ ล็อกใบนะฮะ ประกับนอกนะฮะตัวนี้อีกสองชิ้นนะครับ ก็จะมีสกรูนะฮะ สกรูตัวนี้ก็ตัวละ ตัวละสาม สามตัวนะฮะ หนึ่งอันต่อสามตัวนะฮะ ก็จะมีประแจบล็อกเบอร์เก้านะครับผม อ่า ตัวทีเบอร์เก้าอย่างที่เราเรียกกันนะฮะ อันนี้ เบอร์เก้าครับผม ก็จะมีไขควงปัก แฉกนะครับผม ไขควงแฉก อ่า ผมจะมาตั้งให้ดูนะครับ วิธีการตั้งจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือให้คมด้านล่างนี้นะฮะ คมด้านล่างตัวนี้ให้เสมอกับพื้นล่างด้านด้านล่างนะฮะ ขอบตัวนี้นะฮะ ง่ายๆนะครับผม แล้วก็ด้านหลังเรากดไว้นะฮะ กดไว้แล้วให้เสมอกับ ด้านหลังนี้นะฮะ กดไว้แน่นนะครับ ทั้งคู่ตัวนี้ก็จะได้แนว ฉากดีนะตัวนี้ เราก็กดไว้ให้แน่นนะฮะ แล้วก็ล็อกเข้าไปครับผม อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งอันนะ